ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว zone4 ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มีอัปเดตใหม่มานะครับเมื่อวานนะเป็นผีกองกอยเนาะ กับ กิจกรรมhaloween เพิ่มมาอีกนะครับ ก็ ถือว่าเป็นเซตที่จับต้องได้เซตหนึ่งเลยนะครับ เซตนี้ผม จัดไปแค่ 12M เนาะ ก็ขาย cash แดกครับไอ้เหี้ยคนจนอย่างเรานะ ก็เรามาดูกันที่ status มันเลยดีกว่า status เนาะ เนี่ย ตัวชุดนะครับจะคุม 6 ส่วนเลย นะ ก็มีบวก crit 110 Gift 110 HP 1,500 HP 1,000นะครับ crit defense 110 Gift defense 110นะ ก็แล้วก็เฟนไฟนะครับเป็นส่วนหลังนะครับ crit attack 80 HP 705 Spe 80นะ มี cri มาด้วยมี crit damage มาด้วยอ่ะแล้วก็ข้างบนก็คล้ายๆกันครับแต่ว่า มีเปลี่ยน SP เป็น500เปลี่ยน critical เป็น 75 นะจาก crit damage ส่วนแหวนนะครับก็จะเป็น SP 500 crit attack 80 Spe 80 crit damage 7.5 นะครับ ก็ ไม่ได้เพิ่ม E 1 ระดับเอ้ย skill 1 ระดับนะครับก็จะเพิ่มเป็นใส่ครบ4ส่วนเพิ่ม hit gift defense special บวก101นะครับ ก็เท่ากับว่า ก็โอเคอยู่นะครับแต่ว่า ในส่วนของ cash นั่นส่วนใหญ่คนเราก็จะตีอ100เนาะ ก็เลยทำให้หายไปเยอะนะครับ ส่วนตัวของผมเองก็ hit attack ก็หายไป 400-500 นะครับ แล้วก็ Spe หายไป101นะครับจากของเดิม โอเคครับมาดู status โดยรวมกันเลยดีกว่า crit ผมอยู่ที่ 1,200 นะ Gift กับทีมไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจนะครับ special อยู่ที่ 1,580 นะ ข้างหน้าก็มีแค่นี้แหละงูๆแค่นี้แหละ นะ skill ก็ E บวก7นะ ลง E ก็บวก6โอเคแล้วสไตล์คนลบดอยนะ ก็วันนี้ผมจะพาทุกคนไปลง subway กันนะครับ เราจะดูกันว่า เซตเนี่ยhaloween ตัวเนี้ย ชื่อเซตที่อะไรนะหรือชื่อ เซตhaloween นะครับหรือว่า Frozen Cropse นะ หรือผีกองกอยที่เรารู้จักกันได้เลย ว่ามันโอเคไหม แต่สำหรับผมขอ spoil ก่อนว่าก็ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย เราไปดูกันว่าข้อดีข้อเสียมันคืออะไร อย่างแรกเลยครับ อีกว้างครับ ค่อนข้างกว้างมาก ถือว่าโอเคมากๆเลยในระดับหนึ่ง เอามาข้อดีข้อเสียอย่างแรกดีกว่า ข้อเสียอย่างแรกก็คือ ฮิต มหาศาลที่จะหายไปนะสำหรับคนที่เล่นเซตเนี่ย คือต้องยอมรับข้อนี้ได้จริงๆ เพราะมันเสียไปเยอะมากครับ ผมเสียไปเกือบ 400-500 กับ600ได้มั้ง ถือว่าเยอะมาก ก็ถ้าใครคิดอยากจะใส่เซตนี้นะครับ ก็ต้องทำ normal ตึงๆหน่อย นะครับ ก็ส่วนข้อดีก็นั่นแหละ อีกว้างมาก ถ้าเล่นซูโม่ใช่ไหม เราอีด่านทหารเนี่ยมันอาจจะเหลือเยอะมาก แต่ถ้า E ดีๆกับตัวนี้ก็อาจจะเก็บหมดเนาะ โอ้ยเสียทรงกันแล้วไอ้เหี้ย พูดมากไปหน่อย หายไปหมดเลย เหลือจะเหลืออย่างมากแค่ตัวหนึ่งนะครับ มีโอกาสเหลืออยู่ ทำให้ตรงร่องตรงรอยเนาะ โอ้ยกระตุก แต่เป็น บอกตรงเลยว่าเป็นราคาที่ถูกมากครับ จับต้องได้ ราคานอกแค่ 850 นะ หรือ 900 นี่จำไม่ได้ วันเมื่อวานนะ ราคาเมื่อวานนะ ราคาวันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะเขาชอบ เกมนี้เขาชอบขายตัดราคากันนะ ไม่จะตัดไปไหนไอ้ห่า บอกก่อนเลยว่าไอ้กล่องที่ขายลบไปแม่งขาดทุนทุกชิ้นนะ แคส อาจจะต้องมาตีรถนะ เซตหน้าอาจจะต้องยกใหม่เกือบหมดนะครับ ว่าก็ ในส่วนของรู้สึกว่าหลังหรือ แหวนสักอย่างนี่แหละครับที่แบบโอเคมันพอมาลบ กับอลบข้างหน้าได้อยู่นะนิดนึง ไม่ได้ลบไม่เยอะ ข้อเสียอย่างก็คือ ถ้าเราลงโจ๊กเนี่ยมันจะมี โจ๊กจะคิวสวนได้นะอีมก็ไม่ได้เทพขนาดนั้นหรอก ก็มีข้อเสียอยู่ 2-3 จุด แต่โดยรวมก็โอเคนะสนุก ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียว ครับมันกว่าธรรมดานะทุกคน วันละ ลงไปต่อ ลงดี โอ้โห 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 ปั๊บปั๊บปั๊บ ถ้ามันสตันก็จะดีไปนะครับถ้าเรากดดีแล้วมันสตันก็ช่วยได้เยอะนะ เห็นปะพอมันลอยก็แบบ เอาลงมาได้เพราะมันสะใจ พอโทสกิ มันลอยก็สามารถเอาลงมาได้นะมันเลยสะใจมาก มันบินถีบกูอยู่ตั้งนาน แล้วก็ถือว่าต้องหาลายใหม่กันเยอะแยะนะ ในการลงดันสักครั้ง บอกไว้ก่อนนะตัวนี้ไม่มีฉายาอีแรงนะครับ ก็ไม่เคยจะมีก็ไม่เคยจะทำขี้เกียจทำ ขี้เกียจทำมากเลยเล่นฟาร์มไปเรื่อยตามสายฟรีถ้าเราทำแค่นู่นเราก็เสียรายได้ไปที่จะทำของนะ โอ้โหแล้วยืนตรงนี้ลำบากด้วย เทคนิคก็คือ <laughs> พอหายจาก danger แล้วกด E ได้เลยครับมันก็จะ เข้าให้แต่ว่า โดยสุดท้ายเร็วสุดโยนไม่ได้ E ยากมากนะครับ อันนี้ก็เป็นพอละ ก็จบกันไปแล้วกับ การลงซับด้วย เซตhaloween เนาะหรือว่าเซตกองกอยของเราเนี่ย ก็ ดูกันว่า ใครที่กำลังสนใจจะซื้อนะก็ดูเป็นวิทยาทาน นะว่าข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไร นะครับคุ้มแค่ไหน แต่ผมบอกทุกทีเลยว่าสำหรับผมก็ ค่อนข้างโอเคนะ กับซูโม่เพราะซูโม่มันอีตายไม่หมดนะ กับไอ้ช็อตฐานเมื่อกี้ ก็ วันนี้ก็ แค่นี้แล้วกันนะครับแต่ถ้ามีอัปเดตอะไรก็เดี๋ยวจะมา ลงคลิปให้ดูกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ